ปล่อยย่าลง ถอยลงหน้าลงอย่างนี้เลยนะ
มัน ดำๆตรงประมาณนั้น มันจะดรอปลงมา แล้วเราจะ
เร็วเขาจะปิดห้าโมง ขึ้นไม่น่ากลัวลงน่ากลัว
ฮะ
ตอนขึ้นไม่น่ากลัวแต่ตอนลงนี่คือ เอาถ่ายรูปยัง
หาบรรยากาศอย่างนี้ยากพี่บอกตรงไม่ฝนก็ หมอกบางหมดเลยเมฆบางหมดเลย
อ๋อแสงหาย มีสัตว์ใหญ่
สัตว์ใหญ่
ช้าง
ช้างมีอยู่แล้วครับ ช้างมันมีอยู่แล้ว
มันมีแถวนี้ปะ
มันมีอยู่ข้างล่างเนี่ยโซนล่างเนี่ย
อ๋อ
我都有来毛背嘅。
啊，快走过来。你来了嘛啦，婆婆了。
หลอกด้วย